สว.อังคณาเคลื่อนไหวแล้วหลังทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดซัดกัมพูชาละเมิดปฏิญาขัดต่ออนุสัญญาออตตาวาข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวก่อนหน้านี้ที่มีรายงานข่าวเกิดเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดพื้นที่ห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาล่าสุดทางด้านนางอังคณานีลภัยจิตสมาชิกวุฒิสภาและอดีตกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊กโดยทางด้านสว.อังคณาแชร์ภาพข่าวจากเพจกรรมกรข่าวเจ้าหน้าที่กำลังเข้าตรวจสอบทุ่นระเบิดพร้อมข่าวระบุว่าชัดเจนกองทัพบกยืนยันระเบิดห้วยตามาเรียเป็นการลักลอบรื้อถอนลวดหนามเข้ามาวางทุ่นระเบิดใหม่ในเขตไทยมีเป้าหมายคือกำลังพลที่ลาดตระเวนเส้นทางเป็นประจำถือเป็นการละเมิดปฏิญาร่วมแสดงความเป็นปรปักษ์ส่งผลให้ข้อตกลงต้องยุติลงอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงนอกจากนี้สว.อังคณายังโพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวอีกว่าการลักลอบรื้อลวดหนามเพื่อเข้ามาฝังทุ่นระเบิดใหม่ถือเป็นการผิดข้อตกลงปฏิญาร่วม ยี่สิบหก ตุลาและขัดอนุสัญญาออตตาวาขอแสดงความเสียใจต่อผู้เสียหายและครอบครัวค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ